เหนื่อยล้านานแล้ว เธอใช้เวลาชีวิตที่ผ่านมานั้น เพื่อฉันและคนมากมาย ผ่านร้อน ผ่านหนาว เธอสร้างมาตามความฝันจนเกิดวันนี้ เพราะรักและความจริงใจ จากนี้วันนี้ มันถึงเวลาที่ฉันจะกล่อมเธอนั้น ให้พักให้นอนผ่อนคลาย หลับตา หลับตา มีเรื่องใดๆเคยคิดและห่วงใยนั้น ฉันขอให้ลืมมันไป หลับฝัน พบเจอแต่สิ่งสวยงาม นอนหลับอยู่บนปลายฟ้า สายลมจะโชยพัดมา ให้นอนสบาย ฝากฟ้าตรงนี้ ให้ฟ้าดูแลเธอได้ทุกอย่างแทนฉัน เมื่อฉันและเธอห่างไกล หลับตา หลับตา และใช้เวลาที่เหลือไปกับความฝัน ที่แสนงดงามในใจ หลับฝัน พบเจอแต่สิ่งสวยงาม นอนหลับอยู่บนปลายฟ้า สายลมจะโชยพัดมา ให้นอนสบาย ฝากฟ้าตรงนี้ ให้ฟ้าดูแลเธอได้ทุกอย่างแทนฉัน เมื่อฉันและเธอห่างไกล หลับตา หลับตา และใช้เวลาที่เหลือไปกับความฝัน ที่แสนงดงามในใจ ด้วยความฝัน ที่แสนงดงามในใจ ด้วยความรักคิดถึงเหลือเกิน จากหัวใจ